อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ พระหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้สุดยอดพระนิรันตรายพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั้นเป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทยจากตำนานท้องถิ่นซึ่งยังไม่ปรากฏหลักฐานในทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันถึงความมีอยู่จริงแต่ก็จะมีประวัติที่พิมพ์เผยแพร่ กล่าวว่าท่านนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่าพระเครื่องของท่านจะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแก่ผู้ที่มีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ ปัจจุบันหลวงปู่ทวดถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมาก และนี่คือหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทย คู่กับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เรื่องราวตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดทำให้ผู้ที่ศรัทธานิยมหาเช่าองค์พระหลวงปู่ทวดมาบูชาเนื่องจากมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณคุ้มครองผู้ที่บูชาให้มีสิริมงคลรอดพ้นจากอันตรายต่างๆสำหรับพระเครื่องรุ่นที่หายากที่สุดของหลวงปู่ทวดนั้นก็คงจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด เป็นรุ่นที่วัดช้างให้พิมพ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จัดสร้างโดยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ ถือว่าเป็นพระเครื่องรุ่นแรกนับเป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลยิ่งนัก พระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนั้นมีมวลสารประกอบด้วยพระธาตุว่านร้อยแปดและผงสีขาวใส บางองค์จะมีความละเอียดจับตัวแน่นบางองค์ก็หยาบฟู เนื้อในจะมีสีดำหม่นแกมเทาแก่ ผิวปรากฏแร่ดินดำหรือที่เรียกกันว่าว่านกากยายักษ์อยู่ทั่วองค์พระในทางพุทธคุณนั้นผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมหากได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนั้นเชื่อกันว่าจะส่งเสริมทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและประสบความสำเร็จ ซึ่งพระเครื่องของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนั้นมีการสร้างหลากหลายพิมพ์ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์ใหญ่ยอดนิยม A พิมพ์ใหญ่ยอดนิยม B พิมพ์ใหญ่ยอดนิยม C ส่วนพิมพ์อื่นๆก็จะมีพิมพ์ต้อใหญ่และพิมพ์พระรอดซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มพระเนื้อว่านพิมพ์เล็กนอกจากพระเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดแล้วนั้นพระเครื่องของหลวงปู่ทวดที่ได้รับความนิยมนั้นก็ยังมีอีกมากมายหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี สอง พันห้าร้อย พระหลวงปู่ทวดหลังเตาลีดปี สองพันห้าร้อยห้า รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงปี สองพันห้าร้อยห้า พระกิ่งหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นปี สองพันห้าร้อยแปด เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์พุทธซ้อน เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์และเหรียญเม็ดแตงเป็นต้น ซึ่งต้องบอกครับว่า นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนั้นก็ยังมีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดอีกมากมายที่จะสร้างนอกวัดแต่ก็ได้รับความนิยมนั่นก็เป็นเพราะความศรัทธาที่ลูกศิษย์ลูกหานั้นมีต่อหลวงปู่ทวดนั่นเองครับ จึงทำให้กระแสความนิยมในพระเครื่องของหลวงปู่ทวดนั้นยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ในส่วนราคาการหาเช่าบูชาพระเครื่องของหลวงปู่ทวดนั้นก็มีตั้งแต่หลักร้อยครับไปจนถึงหลักหลายๆล้านกันเลยทีเดียว